รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็เหน็บหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆ จะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวง
เส้นทางจะไปถึงฝันของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป ขอเพียงให้เริ่มออกเดินทางก็เพียงพอแล้วครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับเช่นเคยครับวันนี้เรายังอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษคนเดิมของเรานั่นก็คือท่านนนทชาติจินตการนนท์นะครับที่จะมาให้แรงบันดาลใจดีๆที่จะทำให้คุณเป็นคนเก่งคนดีไปพร้อมๆกันในปีข้างหน้านะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยท่านก็ได้เล่าถึงเรื่องราวของท่านที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระมากๆเลยนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับวันนี้ก็ยังมีต่อกับท่านนนทชาติจินตการนนท์เพราะฉะนั้นไปพบกับท่านเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับก็ยังอยู่กับคุณนนทชาติจินตคานนท์นะครับผมโอ้โหสัปดาห์ที่แล้วคุยกันสนุกมากเลยนะครับสัปดาห์นี้เรายังมาต่อกันนะครับอยากจะทราบว่าท่านทำงานเยอะขนาดนี้เนี่ยมีวิธีการแบ่งเวลายังไงครับ
เรื่องการแบ่งเวลาเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำอะไรผมจะโฟกัสกับสิ่งนั้น คือผมเนี่ยเป็นคนที่ ถ้าเกิดเราทำอะไรอยู่เนี่ยเราจะโฟกัสสมาธิจะแรงมาก คือถ้าผมอ่านหนังสือเล่มหนึ่งอยู่นะใครมาตะโกนข้างๆผมก็ไม่ได้ยิน พูดได้เห็นภาพคือสมมติทำงานเวลาทำงานเนี่ยคือผมทำงานจริงๆทำงานทำงานทำงานไปเลยนะ แต่พอวันเดินออกจากที่ทำงานกี่โมงก็ไม่รู้2 ทุ่ม3 ทุ่มหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่คิดเรื่องงานแล้ว พักไว้ก่อนแต่ไม่ลืมนะ เอางานฝากไว้ และพอเรากลับไปทำอะไรอ่ะเป็นกิจกรรมครอบครัว เราทำกิจกรรมครอบครัวให้เต็มที่ไม่ใช่ว่าเล่นกับลูกและพะวงเรื่องงานโอเค ถ้ามีงานด่วนโทรเข้ามาแก้ปัญหาอะไรนั่นเป็นกรณีพิเศษ แต่ว่าเล่นกับลูกก็เต็มที่เสาร์อาทิตย์ถ้าเล่นกีฬาก็คือกีฬา ถ้าช้อปปิ้งก็คือช้อปปิ้งกินข้าวก็คือกินเลย แม้กระทั่งการทำงานเองเนี่ยก็ต้องแบ่งเวลา เพราะว่างานเนี่ยคุณไม่ได้มีงานชิ้นเดียวในหนึ่งวัน คุณมีงาน10ชิ้น อันแรกคือจัดลำดับความสำคัญ งานอะไรสำคัญมากน้อยยังไง อันที่สองคือ แต่ละงานมีเวลามี deadline ยังไงนะครับเสร็จแล้วแต่ละงานเนี่ยพอผมได้งานมาปุ๊บหนึ่งงานอ่ะสมมติเอิร์ธสั่งงานผมมาหนึ่งงานผมจะดูแล้วว่า อ่ะงานนี้จะเป็นยังไงผมต้องส่งเมื่อไหร่
ครับ
ต้องส่ง5 โมงเย็นวันนี้ใช่ไหมโอเค ถ้างานมันมี3ขั้นตอนเราต้องดูแลขั้นตอนแรกกี่โมงขั้นตอนที่2กี่โมง และพอมันถึงพอ5 โมงปุ๊บ ผมทำให้ดีที่สุดนะ ทำให้ดีที่สุดจริงๆแต่ว่าได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะเพราะว่า5 โมงผมต้องส่งงานแล้วและพอส่งผมจะภาคภูมิใจกับงานที่ส่งไปแล้วว่านี่คือสิ่งที่เราทำดีที่สุดในระยะเวลาหรือทรัพยากรก็คือเวลาที่กำหนด
ก็คือมีจุดประสงค์มีเป้าหมายอย่างชัดเจน
ใช่ ให้ชัดเจน
แล้วระหว่างทางเราโฟกัสเราตั้งใจเราเต็มที่
ใช่
แล้วถ้าสมมุติว่ามันมีปัญหามีอุปสรรคมาตลอดนี่ เราเครียดบ้างไหมฮะ
คือความกังวลในเนื้องานมีความเครียดจะบอกว่าคนทำงานไม่เครียดไม่ได้ความเครียดมันก็มีอยู่บ้างแต่ผมเป็นคนที่เครียดน้อยนะและไม่ค่อยจะเครียดคือไม่ค่อยเอาปัญหามาใส่ใจนะคือพอมีปัญหาเกิดขึ้นปุ๊บ ผมมองว่าปัญหามันเป็นเรื่องสนุกมันเป็นความท้าทายและแต่ละคนมีไอเดียยังไงแก้ปัญหาไงอ่ะพอเลือกเดินเส้นนั้นไปดูซิมันจะแก้ได้ไหม พอแก้ได้เราภูมิใจใช่ไหมฮะว่าเราแก้ปัญหาได้และถ้าแก้ไม่ได้ล่ะไม่เป็นไรเราเรียนรู้จากมันเราจะรู้โอเคอ่ะรอบนี้เราทำอย่างนี้นะมันถึงไม่สำเร็จ
ครับ
แต่ว่า ไม่เป็นไรคราวหน้าเราลองใหม่หรือคราวหน้ามันคือแต่ละปัญหามันไม่เคยซ้ำแล้วมันก็สนุกกับวิธีการที่จะแก้คือบางทีผมจะมองง่ายๆผมจะพูดกับตัวเองว่า ถ้าเอิร์ธหกล้มตอนนี้เอิร์ธเจ็บเจ็บใช่ไหมฮะแต่อีกสัก1 ชั่วโมงเอิร์ธยังเจ็บอยู่ไหมไม่เจ็บแล้วเราอย่าไปเครียดให้มันเกินไปปัญหาอยู่ตรงหน้าโอเคตั้งสติสติสำคัญที่สุดสติกับสมาธินะมีสติปุ๊บรู้ว่าปัญหาคืออะไรแก้อะไรปุ๊บ อ่ะแล้วก็คอยเตือนตัวเองตลอดว่าอย่าตื่นเต้นกับมัน
ครับ
อย่าไปโวยวายกับมันนะฮะอย่าไปมองว่า คือมันจะมีคำพูดว่า it's not the end of the world อะ
ครับผม
โลกมันไม่ได้สูญสลายไปต่อหน้าต่อตาเราแก้ให้ดีที่สุด นะครับแล้วก็มองทุกอย่างเป็นความท้าทายเป็นประสบการณ์มันก็จะทำให้เราไม่เครียด
ท้อได้ไหมครับ
ความท้อมันก็มีนะคือมันเป็นไปไม่ได้คือคนเรามนุษย์น่ะมันมีอารมณ์หมดน่ะรักโลภโกรธหลงหวัง อะไรความท้อความเสียใจอะไรมันมีหมดแต่ว่ามันคือถามว่าในช่วงที่เราถ้าเราท้อแล้วเราหยุดเนี่ย ใครช่วยเราได้ไหมไม่ได้ นะฮะงานเราเดินไหมไม่เดินความก้าวหน้าในชีวิตมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยคนรอบข้างเห็นใจไหมเห็นใจแต่ว่ามันคือชีวิตเราอะเพราะฉะนั้นปัญหาความท้อแท้อะไรต่างๆเราก็โอเคถ้าเราท้อเพราะอะไรมันคืออะไรแล้วเราจะเดินต่อไปยังไงนะฮะเราก็ต้องรีบรีบเอาอารมณ์ตอนนั้นน่ะเก็บทิ้งไปแล้วก็ถ้าเราท้อเพราะว่ามันยังไม่สำเร็จหรือเรายังไม่ได้สิ่งที่เราหวังจะทำไงให้ได้สิ่งที่เราหวังหรือถ้าสิ่งที่เราหวังมันไม่ได้มีสิ่งอื่นทดแทนได้ไหม
ครับ
หรือถ้าทำอะไรไม่ได้จริงๆธรรมะมันมีเอาธรรมะเข้าข่มแล้วกันแต่คือผมมองว่าความท้อความเครียดความกังวล มันไม่ได้ช่วยอะไรใครอ่ะมันต้องมีในระดับหนึ่งแต่อย่าให้สูงเกินไป
ครับผม
ความกระวนกระวายความเครียดความท้อบางทีมันมีคือความเครียดบางทีมันเป็นแรงผลักดันถ้าคุณบริหารความเครียดให้อยู่ในเลเวลที่กำหนดได้แต่ถ้ามันเกินไปเนี่ย มันไม่ดีแล้วและมันไม่เคยช่วยอะไรใคร
มันอยู่ที่มุมมองของเราเนาะถ้ามัน
เออ
ราบรื่นเราทำได้ดีมันก็ดีแต่ถ้ามันมีอุปสรรคมันก็ทำให้เราเติบโตวันนี้เต็มอิ่มแน่นอนครับคุณผู้ชมตอนนี้ต้องเบรกสักครู่เดียวนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
ใช่ ปัญหาก็เหมือนกันความเครียดที่เข้ามาก็เหมือนกันคือมันเกิดขึ้นณตอนเนี้ยเราแก้ปัญหาได้ดีที่สุดเราหกล้มมีแผล ทำแผลให้ดีที่สุด และอีก1 ชั่วโมงหรือบางที5 นาทีด้วยซ้ำ เราจำไม่ได้แล้วว่าความเจ็บตรงนั้นเป็นยังไง
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
สำนักงานกสทช มุ่งเข้าสู่ยุคดิจิตอลคอมมูนิตี้นำพาประเทศไทยยกระดับสู่สังคมการสื่อสาร ยุคดิจิตอลสมบูรณ์แบบภายในปี พ.ศ. 2563 โดยผลักดันทุกโครงการสร้างด้านการสื่อสาร เพื่อเป็นพื้นฐานรองรับเศรษฐกิจดิจิตอล
สวัสดีครับคุณผู้ชม ในการออกรถโชว์ในแต่ละครั้งเนี่ยคุณผู้ชมก็คงจะสงสัยว่าทางกสทชเนี่ยได้เป็นเล่าอะไรให้เด็กๆฟังบ้างนะครับ เรื่องหลักๆที่เด็กๆจำได้แล้วก็เป็นประโยชน์มากที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่อง call center 1200 ที่โทรได้ทุกปัญหาโดยเฉพาะเรื่องโทรศัพท์มือถือแล้วก็อินเทอร์เน็ตนะครับผมเห็นเด็กๆนั่งฟังกันอย่างตั้งใจแค่ดูแล้วก็มีความสุขแล้วล่ะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางกสทชนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับเด็กแล้วก็เยาวชนนะครับผมพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับผมก็ยังอยู่กับคุณนนทชาตินะครับนี่คุณนนทชาติถือว่าเป็นบุคคลที่ ประสบความสำเร็จในวัยที่ยังหนุ่มนะครับ มีหลักการในการทำงานยังไงบ้างครับช่วยเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
ก็หลักการสำคัญที่สุดเลยนะฮะของผมเลยคือขอทับศัพท์นะคือต้องมี can do attitude นะ ฮะ can do attitude ก็คือเราต้องคิดว่าทุกอย่างใช่ทุกอย่างคือเราทำได้ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้
Can do ได้ ครับ
ได้งานอะไรมาเนี่ยเรารู้ปุ๊บคือการทำงานมันจะมีคนหลายรูปแบบเราจะเห็นว่าบางคนได้งานมาและคิดถึงแต่ปัญหาโอ้โห
อืม
พอได้งานมาชิ้นหนึ่งจะไปทางซ้ายก็เจอทางขวาก็เจอตรงก็เจอแต่ไม่ใช่พอผมได้งานชิ้นหนึ่งมาปุ๊บผมจะคิดก่อนว่ายังไงก็ต้องทำได้ เพราะฉะนั้นพอเรามีความเชื่ออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันประสบความสำเร็จเพราะเราไม่กลัวอะไรเรากล้าที่จะทำนะเราเชื่อมั่นความเชื่อมั่นเนี่ยสำคัญเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้ พอเสร็จปุ๊บมีหลักการอันที่2ซึ่งผมว่าเป็นหลักสำคัญก็คือ begin with the end in mind ต้องบอกก่อนว่าหลักการนี้มาจากหนังสือเรื่อง Seven Habits of Highly Effective People นะครับซึ่งเป็นหนังสือที่อมตะนิรันดร์กาลมากวัยไหนอ่านได้ผมอ่านมา 10-20 ปีแล้วมันก็ยังใช้อยู่มันจะมีหลัก7ข้อแต่ผมชอบมากที่สุด2ข้อคือ proactive กับ begin with the end in mind
ครับ
นะฮะ เอาหลัก begin with the end in mind และกันที่จะเล่าให้ฟังตรงตัวเลยก็คือเริ่มที่ begin เริ่มใช่ไหม with the end in mind ก็คือพูดง่ายว่า ถ้าได้งานมาชิ้นหนึ่ง การที่ begin with the end in mind ก็คือเรามีภาพอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังเรามีภาพว่าเราต้องการให้งานชิ้นนี้เป็นยังไงเพื่ออะไรเพื่อเราไม่หลงทางถ้าเราทำงานไปโดยที่ภาพไม่ชัดเนี่ยเราหลงทางอันนี้เรามีภาพมีเป้าหมายของเราพอเรามีเป้าหมายสูงสุดว่าอันนี้จะไปยังไงปุ๊บเรารู้แล้วว่าเราต้องเดินทางไหน แต่ไม่ใช่ว่าเราเดินไปแล้วภาพสุดท้ายมันเปลี่ยนไม่ได้นะระหว่างที่เราเดินไปถ้าเกิดเรารู้ว่าโอเค มันไม่ได้เราก็สามารถเปลี่ยนได้บ้าง
ครับ
แต่การที่มีภาพมันเหมือนมีเป้าหมายอะ begin with the end in mind ก็คือเรามีเป้าหมายซึ่งผมว่าเป็นหลักที่สำคัญเพราะว่ามันทำให้เราประสบความสำเร็จได้และทำให้งานเนี่ยมันออกมาได้ อันสุดท้ายก็คือต้อง realistic realistic ก็คือต้องไม่โลกสวย ต้องไม่หลอกตัวเอง แล้วก็ต้องไม่โลกมืดมน
<laughs>
คือเราต้องรู้ว่าเรามีทรัพยากรอยู่เท่าไหร่นะฮะ
ทำอะไรได้
เรามีเวลาเท่าไหร่
ครับ
มีกำลังพลเท่าไหร่ในช่วงนั้น มีงานอื่นๆเท่าไหร่ พอเรา realistic เรารู้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้บริหารเราง่าย เพราะว่าเราได้งานมาชิ้นหนึ่ง เราเชื่อมั่นแล้วใช่ไหมว่าเราทำได้ เรารู้แล้วว่าภาพสุดท้ายจะเป็นยังไง เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว เรา realistic แล้วหันไปดูซิ มีกำลังพลอยู่กี่คน ดึงมาได้กี่คนที่จะทำงานนี้ มีเวลาเท่าไหร่ งานอันนี้ priority ระดับไหน ปั๊บเนี่ยมันทำให้เราทำงานได้เหมาะสม เพราะว่าในเวลาที่คุณมีงาน 10 งาน100งานเข้ามาเนี่ย คุณไม่สามารถทำงานให้มัน perfect ได้หมดนะต้อง realistic มาก ๆ แต่เราทำให้ดีที่สุดในสภาวะที่เป็นอยู่ ซึ่งผมว่ามันเป็นหลักสำคัญเพราะหลายคนเนี่ย ความที่อยากจะให้ดีที่สุดดีที่สุดต้อง perfect เนี่ย มันไปไม่ถึงสักที หรือบางคนก็ชีวิตมีแต่ปัญหาขวากหนามเต็มไปหมด
ครับ
ก็ไปไม่ได้ บางคนก็โลกสวยเกินไป คิดว่าทำได้อยู่ตรงโน้นแต่ความเป็นจริงมันอยู่ตรงนี้
ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นผมว่า สามหลักนี้เนี่ย เป็นหลักที่สำคัญเป็นหลักพื้นฐานที่ทุกระดับต้องมี
ใช่ฮะแล้วมันก็ครอบคลุมด้วยนะครับถ้าสมมุติว่าเปรียบกับแบบเด็กเด็กมัธยมที่ต้องการจะสอบ
นะครับ ใช่
admission เข้ามหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยฮะก็คือเริ่มต้นด้วยความชัดเจน
อืม ใช่
ว่าเราต้องการที่จะเข้าคณะนี้
ใช่
แล้วทีนี้เราก็มาดูว่า เราเชื่อมั่น ว่าเราคิดว่าเราทำได้
ใช่
อ่ะพอสุดท้ายแล้วเราก็ต้องกลับมาดูว่ามัน
อ่า
realistic แค่ไหนมันเราทำได้จริงแค่ไหน
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าสมมุติว่าเรา ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยจริงๆแต่เราอยากจะเข้าคณะภาษาอังกฤษเกี่ยวกับศิลปศาสตร์แล้วก็ต้องดูความเป็นไปได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า อ่า ใช่ค
คือทุกอย่างมันปรับได้
ือต้องหมด ทุกอย่างมันปรับได้แล้วก็ที่สำคัญพูดถึงเรื่องเด็กมัธยมเนี่ยเข้าใจว่าแฟนรายการนี้น่าจะเป็นเด็กๆเยอะหรือผู้ปกครองนะฮะ ก่อนอื่นต้องรู้จักตัวเองก่อนนะ สำหรับกรณีเนี้ยหรือการทำงานก็ตามต้องรู้จักตัวเองคือต้องรู้ว่าตัวเองเป็นคนไงข้อดีข้อเสียของตัวเองต้องรู้ผมรู้หมดนะข้อดีข้อเสียผมคืออะไร ผมบอกข้อดีได้แต่ผมไม่บอกข้อเสียใครนะผมเก็บไว้แต่เรารู้เราไม่หลอกตัวเองและเราจัดการกับข้อเสียเราให้ได้หรือทำให้ข้อเสียเราเนี่ย
ครับ
เป็นจุดอ่อนที่น้อยที่สุดนะฮะเอาข้อดีอย่างอื่นมากลบปุ๊บรู้จักตัวเองปุ๊บแล้วก็อย่างที่บอกถ้าเป็นเด็กมัธยมจะสอบแอดมิชชั่นอย่างเงี้ย รู้จักตัวเองว่าต้องการอะไร มีภาพที่ชัดเจนว่าอยากจะไปไหนนะครับมี can do attitude เชื่อมั่นว่าทำได้แต่ต้อง realistic นะอย่างที่บอก ถ้าไม่เก่งชีววิทยาจะไปเป็นหมอไม่ได้อะไม่เก่งฟิสิกส์จะไปเป็นวิศวกรได้ไหม
มัน
ก็ไม่ได้
ต้องดูทางเลือกอื่น
คือมันต้องผสมกันระหว่าง can do attitude กับ realistic
ๆครับผม
คือเราทำได้แต่ก็อย่าหลอกตัวเองนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีภาพที่ชัดเจนเนี่ยมันไปได้นะ แล้วเราก็รู้ดูคะแนนของเราดูความสามารถของเราเราก็จะเลือกสิ่งที่เราเหมาะสม แล้วเราก็จะไม่พลาดและเราก็จะ happy กับมัน
ครับผม รู้สึกว่ามีพลังในการทำงานขึ้นมาทันทีเลยนะครับก็เดี๋ยวช่วงต่อไปยังมีอะไรดีๆอย่างนี้รออยู่นะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนแล้วเจอกันครับ
อยากลองอะไรลอง นะครับ อย่าไปกลัวจนไม่กล้าทำอะไร
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
กสทช Call Center 1200 โทรฟรีมีช่องทางการรับเรื่องร้องเรียน หรือติดต่อสอบถามผ่านช่องอื่น ๆ ที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นทางอีเมล ทาง SMS ทางแฟกซ์ทางเว็บไซต์ และทางไปรษณีย์
สวัสดีครับคุณผู้ชมในการทำกิจกรรมสัญจรในแต่ละครั้งนะครับผมก็จะให้น้องๆเนี่ยได้เขียนใบความประทับใจส่งมาให้เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็อยากจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าน้องๆได้เขียนอะไรกันไปบ้างนะครับไปชมกันเลยครับ แหม่อ่านแล้วก็รู้สึกอิ่มใจนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าน้องๆเขารู้สึกดีแล้วก็ให้ความร่วมมือกันดีขนาดนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางกสทชนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้เพื่อเด็กแล้วก็เยาวชนขึ้นนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
เอาละครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงของสัปดาห์นี้แล้วนะครับเวลาผ่านไปเร็วมากเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเรียกว่ารวบรวม สรุปยอดความคิดของการใช้ชีวิตให้มีความสุขต้องทำยังไงครับ
การใช้ชีวิตให้มีความสุขนะสิ่งแรกเลยคือย้ำเลยว่าต้องรู้จักตัวเองก่อนนะฮะตัวเราคือใคร
ครับรู้จักแค่ผิวเผินไม่ได้ว่ารู้จักชื่อนามสกุลของตัวเราแค่นั้นไม่ได้
ไม่ได้เราต้องรู้ว่าตัวเราคือใครเป้าหมายในชีวิตเราคืออะไร ปัจจัยในชีวิตเราคืออะไรองค์ประกอบของชีวิตเราคืออะไรนี่คือการรู้จักตัวเองรู้จักตัวเองปุ๊บมีเป้าหมายของตัวเองรู้ว่าอะไรที่ทำให้เรามีความสุขความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะเป้าหมายของคนก็ไม่เหมือนกันทุกคนมีที่มาที่ไปองค์ประกอบแตกต่างกันเพราะฉะนั้นรู้จักตัวเองรู้เป้าหมายแล้วก็อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอย่างผมเนี่ยผมไม่เคยเปรียบเทียบตัวเองกับใครถามว่าผมมีความสุขในชีวิตณตอนนี้ไหมผมว่าผมมีความสุขมากนะ
ครับ ครับผม
ถามว่าผมประสบความสำเร็จไหมตอบได้เลยว่าภาคภูมิใจพอใจกับความสำเร็จของตัวเองมากแต่ไม่รู้หรอกว่า คนอื่นเป็นอะไรยังไงเราเติบโตเร็วไหมคนบอกว่าเราเติบโตในหน้าที่การงานค่อนข้างเร็วผมมองว่าเราเติบโตในหน้าที่การงานในส่วนที่เราพอใจและภูมิใจแต่เราไม่เปรียบเทียบกับคนอื่นคือการที่เรามีความสุขเนี่ยมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงถ้าเราไปกดคนอื่นอย่าไปเหยียบคนอื่นเขาที่เราคิดว่าเขาไม่ได้เท่าเราเขาอาจจะมีอะไรดีกว่าเราที่เราไม่รู้ก็ได้
ครับ
นะฮะไม่ใช่ความสุขที่อย่าไปเหยียบคนอื่นอย่าไปว่าคนอื่นเขาในขณะเดียวกันอย่าไปมองคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จและเราไปมองเขาอิจฉาเขาหรือมองและท้อแท้ใจเรามองเขาเป็นแรงบันดาลใจได้แต่อย่าไปมองว่าทำไมฉันไม่ได้อย่างเขาทำไมไม่ได้อย่างนี้เพราะว่าแต่ละคนต้นทุนต่างกันที่มาที่ไปต่างกันองค์ประกอบต่างกันมันคือ คนละเรื่องกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขอยู่ที่ตัวเราเองนะฮะการมีความสุขจะดีจะชั่วมันอยู่ที่ตัวเพราะฉะนั้นความสุขก็คืออยู่ที่ตัวถ้าเราได้เป้าหมายที่เราต้องการหรือใช้ชีวิตให้มีความสุขทำใจได้มีมุมมองที่ ทัศนคติที่เป็นบวกแน่นอนชีวิตเรามีความสุข ทุกวันนี้เนี่ยโซเชียลมีเดียเรามีเซียนคีย์บอร์ดมากมาย ใครทำอะไรไปตัดสินแทนเขาหมด การที่เราจะตัดสินใจทำอะไรแค่เราจะก้าวเท้าซ้ายเท้าขวาเนี่ยเราจะดื่มน้ำตอนไหนเนี่ยปัจจัยต่างๆ มากมาย เราจะเข้าห้องน้ำตอนไหน นี่แค่เรื่องเล็กๆนะเรื่องใหญ่ๆเนี่ยตัวเราเท่านั้นที่รู้ เพราะฉะนั้นคนอื่นเขาทำอะไรเนี่ย เรามองเขาได้และเราอาจจะคิดได้ว่า ถ้าเป็นเราเราจะทำยังไง แต่เราจะแบบไปบอกว่าเขาถูกเขาผิด เพราะเราไม่มีวันรู้เลยว่า condition ของเขาคืออะไร นะครับ แน่นอนเหมือนกัน ถ้าเราตัดสินใจทำอะไรลงไป แล้วมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ อย่าทำให้คำวิพากษ์วิจารณ์นั้นทำให้เรารู้สึกแย่
อืม
เพราะเวลาผมตัดสินใจอะไรเนี่ยผมจะคิดเสมอว่า เรามีองค์ประกอบในการตัดสินใจเท่านี้นะ ข้อมูลเป็นอย่างนี้ ข้อดีข้อเสียตัดสินใจแล้วมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เรามั่นใจแล้วเราตัดสินใจแล้วเรารู้แล้วว่าการตัดสินใจมีผลดีผลเสียยังไง และเรารับได้กับผลของมันเท่านั้นพอ แต่ถ้าคนอื่นมาพูดเราไม่สนใจเพราะเขาไม่รู้ว่าเราคิดอะไรอยู่เขาไม่รู้ว่าเป้าหมายเราคืออะไร
ครับ
ไม่รู้ว่าสภาพที่เราเจอหรือ condition ต่างๆ คืออะไรมันจะมีคำพูดอันหนึ่งว่า
ครับผม
only if your back is bent, that is when people can walk on you ก็คือถ้าคุณก้มหลังคุณหลังงอเนี่ยคนถึงจะมาเหยียบหลังคุณได้ เพราะฉะนั้น you have to stand up straight so people cannot walk on you อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าคุณปล่อยให้คนอื่นมาว่าคุณได้ เอาความคิดตัวเองไปตามความคิดที่คนอื่นว่าคุณก็จะไม่มีความสุข
มีอะไรจะฝากถึงน้องๆหรือว่าเยาวชนวัยรุ่นสมัยนี้ไหมครับ
ก็อยากจะฝากถึงเยาวชนวัยรุ่นเด็กๆต่างๆนะครับสำคัญมากที่สุดคือ you only live once, so make it count นะครับ
เรา
แน่นอนทุกคน
มีชีวิตชีวิตเดียว
ใช่เรามีชีวิตชีวิตเดียว ศาสนาสอนให้เราเวียนว่ายตายเกิด แต่ชีวิตหน้าชีวิตที่ผ่านมามันคนละชีวิตกันนะครับ นี่คือชีวิตเดียวที่เรามีรู้จักตัวเองทำให้ได้ดีที่สุดกล้า เวลาคือเวลาเป็นอะไรที่สำคัญ เวลามันผ่านไปแล้วจังหวะผ่านไปมันเรียกกลับคืนมาไม่ได้ คิดอยากทำอะไรตราบใดที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ได้เบียดเบียนใครนะ ทำไปเถอะอยากลองอะไรลอง นะครับ อย่าไปกลัว ความผิดพลาดความล้มเหลวมีอยู่เสมอ แต่อย่าไปกลัวความล้มเหลวอย่าไปกลัวผิดพลาดจนไม่กล้าทำอะไร
ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ปีถัดไปแล้วนะครับก็อะไรที่มันผ่านไปแล้วหรือยังไม่ได้ทำเรายังมีโอกาสอีกนะ ใช่ไหมฮะมันยังมีวันข้างหน้าอยู่ตลอด
ใช่ครับ มั่นใจในตัวเองแสดงสิ่งดีๆ ที่เรารู้ออกมาให้คนเห็น
ครับผมเป็นเกียรติมากๆที่ได้นั่งรับพลังอยู่ต่อหน้าอย่างนี้นะครับผมก็เชื่อว่าทางบ้านก็ได้รับพลังเช่นกันนะครับสาระดีๆความรู้ดีๆแบบนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้คุณผู้ชมละกันนะครับสำหรับเราสองคนสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราแล้วปีหน้านะครับ มีแรงบันดาลใจดีๆมีสาระดีๆแบบนี้ตลอดทั้งปีแน่นอนกับฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนนะครับผมแล้วก็คุณนนทชาตินะครับก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับปีหน้าเจอกันทั้งปีแน่นอนนะครับแรงบันดาลใจดีๆอย่าลืมครับกับฝันให้ไกลไปให้ถึงสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
ถ้าคุณปล่อยให้คนอื่นมาว่าคุณได้ เอาความคิดตัวเองไปตามความคิดที่คนอื่นว่าคุณก็จะไม่มีความสุขนะอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้
ครับผม
วันนี้หลายๆคนก็คงเห็นภาพฝันชัดเจนมากขึ้น อย่าลืมนะครับ เริ่มออกเดินทางหาฝันกัน แล้วเราก็จะไปถึงฝันนั้นครับ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง